สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารหลินคอดี้เพื่อสุขภาพที่ดีภูมิคุ้มกันแข็งแรงสนใจโทร 090-089-9994
กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะกับช่วง
คันปากอยากเมาส์ค่ะ
คันปากอยากเมาส์คุณผู้ชมนะเห็นอยู่ตรงหน้านะผลิตภัณฑ์นะบำรุงสุขภาพชื่อว่าลิงคอดี้นะคุณผู้ชมนะ
อืม
เป็นสารสกัดที่ mix and match มารวมกันนะไม่ว่าจะเป็นถั่งเช่านะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ส้มสีทองใช่ไหมฮะ
ส้มสีแดงแม่
ส้มสีแดงขออภัยนะส้มสีแดงแล้วก็เห็ดหลินจือ
อืม ใช่แล้วค่ะ
คุณผู้ชมนะเขาบอกว่าขายดีมากเลยนะฮะแล้วก็ทานแล้วบำรุงสุขภาพคุณลุงคุณป้าคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณตาคุณยายต้องทานหลิงคอดี้ครับ
ใช่ค่ะวันนี้มากับโปรสุดคุ้มสุดปังเลยนะคะปกติ1กระปุกมี30แคปซูลราคา 2,500 บาทแต่ถ้าวันนี้คุณรับไปเลยค่ะ2กระปุกลดสุดพิเศษจาก 5,000 บาทเหลือเพียง 3,000 บาทเท่านั้นสนใจโทรค่ะ 090-089-9994 ย้ำอีกรอบนะคะ 090-089-9994 ค่ะ
ค่ะเมื่อวานได้ไปม็อบหรือเปล่าคะ
อุ๊ยไม่ได้ไปแม่ไปมาหรอ
ไม่ได้ไปมาเหมือนกันคุณผู้ชมแต่เขาบอกมาซาร่าไปกินผู้ชายในม็อบนะคะ
อ้าวเราก็นึกว่าไปแบบว่าเรียกร้องสิทธิอะไร
ไม่ เรียกว่าสิ่งของกระเทยนะคะเอมมี่นะคะเดอะบอททอมบลูใช่ไหมคะ
<laughs> ค่ะ
โพสต์ภาพกำลังเดินทางไปศาลแขวงดุสิตนะขอให้ทุกคนปลอดภัยรวมทั้งตัวเองด้วยนะคะ
จริงๆแหละ <laughs> แต่ว่าตอนนี้คุณแอมมี่ไปแล้วเรียบร้อยนะคะอันนี้ก็คือจะเป็นเหตุการณ์ตั้งแต่วันที่
ไปเรียบร้อยแล้วน้องเอมมี่
13 มาแล้วนะคะ คุณแอมมี่เดอะบอททอมบลูก็โพสต์ภาพนะคะ ที่อยู่บนรถควบคุมผู้ต้องขังตอนนั้นเนี่ยก็กำลังเดินทางไปที่ศาลแขวงดุสิต หลังจากที่เจ้าหน้าที่ก็มีการบุกรวบตัวกลางกลุ่มผู้ชุมนุมที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยในวันที่ 13 นะคะ ก็มีการลงภาพนี้พร้อมกับแคปชั่นบอกว่าตอนนี้กำลังเดินทางไปศาลแขวงดุสิต ขอให้มวลชนทุกคนปลอดภัยนะครับ ให้มันจบที่รุ่นเรา #ม็อบ14 ตุลาค่ะ
อ้าวนะฮะมัสคาร่าไม่รู้ไปหรือเปล่าเมื่อวานแต่ว่าเมื่อวานก็ขึ้นเหมือนกันค่ะ
ขึ้นไปไหนแม่
ขอให้มันจบที่ตัวเรา
<laughs> จบไหมแม่ไม่จบ
ไม่จบ มัสคาร่าไปศาลเหมือนกันแต่ไม่ใช่เกี่ยวกับน้องเอมมี่นะคะ
เอาเหรอ แล้วเขาไปศาลเพราะอะไรคะ
ไข่ฟง
ไข่ฟง
ปอวุ้นจิ้นไปไหว้ขอพรนะคะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
มาคาร่าไม่ได้ไปม็อบหรอคะเมื่อวาน เอาไปมานะคะไปมา
อ้าว อ๋อเหรอ
เขาบอกได้หลายไม้มากอยู่ในม็อบนะคะ หลายไม้มากนะคะพ่อ่ด่าพ่อไม่รู้หรอกม็อบไม่ใช่ไปกันสองสามคนอีมาร์ทม็อบเข้าไปกันเป็นลูกกี่หมื่น
ค่ะแม โอ้เยอะมากแม
แอปแหม่ เดี๋ยวพ่อด่าทำกันตัวเล็กมากพ่อจะเห็นแหม
<laughs>
นะฮะมากันที่ฝั่งตรงข้ามน้องเอมมี่แล้วกันนะฮะ
ค่ะ
อุแวนโก
พี่อู
อุแวนโคนะฮะเดือดใส่ใครนะฮะลั่นถ้าปกป้องสถาบันจากการถูกคุกคามไม่ได้ก็ไสหัวออกไปซะ
ค่ะ สำหรับพี่อูนี่ก็เรียกได้ว่าเป็นฝ่ายตรงกันข้ามละกันนะแม่เนาะสำหรับพี่อูนะคะก็ออกมาเคลื่อนไหว
ตรงกันข้ามนะฮะ อุดุมากนี่ไงภาพแวนโกะข้างหลังหรือเปล่า
อันไหน ไม่ใช่แม่
ไม่ใช่เหรอเอาเหรอ
นะสำหรับพี่อู๊ดเนี่ยก็ถือว่าเป็นแกนนำกลุ่มไทยภักดีด้วยนะคะก็มีการโพสต์ข้อความสุดเดือดบอกว่าถ้าไม่สามารถปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์จากการถูกคุกคามได้เลยก็ไสหัวออกไปซะยังไงก็ตามนะคะไม่รู้ว่าบุคคลที่พี่อู๊ดกล่าวถึงเนี่ยหมายถึงใครนะคะก็เราดูกันต่อไปก่อนละกัน
นะครับเพราะว่าเป็นฝั่งตรงข้ามกับเอมมี่นะฮะ
ค่ะ
ร้องเพลงเหมือนกันแต่ว่า ร้องคนละเพลงนะฮะ
<laughs> ไม่ใช่เพลงเดียวกันเนอะ
อุเขาดังมาก่อนสมัยก่อนอุเขามีอัลบั้มมาก่อนกับแกรมมี่แล้วก็เป็นอัลบั้มเซเว่น
ค่ะค่ะ เขารุ่นใหญ่รุ่นใหญ่ อืม
นะฮะแล้วก็แอมมี่นี่ก็รุ่นลูกแล้วแหละ
ใช่ใช่
นะฮะรุ่นลูกแล้วอุก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะฮะ
ค่ะ อืม
แต่ก็เป็น FC อุ
ค่ะเพลงเขาก็เพราะ
หลายเพลง
ใช่ดังด้วย
นะฮะ อ่ะมาที่นักร้องอันนี้ใหญ่กับอุอีกแล้ว
ใหญ่กว่า
รุ่นเดอะเลยคุณผู้ชมนะลงเล่นการเมืองด้วยนะฮะพี่ตูนนันทิดาแก้วบัวสายนะหรือว่านามสกุลเก่าคืออัศวเหมนั่นเองนะฮะเตรียมลงสมัครนะชิงนายกอบจ.จังหวัดสมุทรปราการ
ค่ะ อืม หลายคนเห็นข่าวนี้
บ้านมาสคาร่าเลยนะ
สมุทรปราการเหรอแม่
ใช่เอาเธอไม่รู้เหรอ
เอาไม่รู้
สมุทรปราการมีอะไรรู้ไหม
มีอะไรคะ
ฟาร์มจระเข้
อ้าวเหรอคะ <laughs> อ่ะเอาเป็นว่าข่าวนี้แหละคนฮือฮานะคะเพราะว่าหลังจากที่ครม.มีมติให้คณะกรรมการเลือกตั้งกกต.นะคะดำเนินการจัดการเลือกตั้งนายกนะคะองค์การบริหารส่วนจังหวัดในช่วงเดือนธันวาคมนี้หลายพรรคการเมืองเนี่ยเขาก็เตรียมพิจารณาคัดเลือกตัวผู้สมัครลงชิงชัยกันอย่างคึกคักเลยโดยความพร้อมในการเลือกตั้งนายกอบจ.สมุทรปราการนะคะมีการวางตัวเอาไว้ก็คือพี่ตู่นันทิดาแก้วบัวสายนักร้องชื่อดังนั่นเองคือในปัจจุบันนี้เนี่ยพี่ตู่นะคะเขามีตำแหน่งเป็นรองประธานหอการค้าจังหวัดสมุทรปราการแล้วก็จะลงสมัครแข่งขันนายกอบจ.สมุทรปราการด้วยนะคะในนามของกลุ่มสมุทรปราการก้าวหน้านอกจากนี้ยังเตรียมความพร้อมในการวางตัวทีมผู้สมัครสจ.เอาไว้ครบหมดแล้วด้วยการลงสมัครนายกอบจ.สมุทรปราการถึงแม้ว่าจะลงในนามของกลุ่มสมุทรปราการก้าวหน้าแต่ว่าเขาได้รับการสนับสนุนจากพรรคพลังประชารัฐเป็นอย่างดีด้วยนะคะตอนนี้พรรคพลังประชารัฐก็มีสสในพื้นที่สมุทรปราการถึง6เขตจากทั้งหมดเนี่ยก็มี7เขตค่ะ
นะฮะก็พี่ตู่เป็นอดีตนะอดีตภรรยาของพี่เอชนสวัสดิ์อัศวเหมก็เป็นเขาเรียกว่าเจ้าพ่อสมุทรปราการเจ้าพ่อปากน้ำ
อ๋อค่ะ
นะคะแต่ปัจจุบันเนี่ยท่านก็แยกทางกันแล้วแต่ว่าพี่ตู่กับพี่เอก็ยังเป็นเพื่อนกัน
อ๋อ อืมอืม
แล้วก็มีลูกด้วยกันชื่อน้องเพลง
อ๋อค่ะ
นะฮะใช่ไหมชื่อน้องเพลงเนาะ
ใช่ใช่แม่
นะฮะก็น้องเพลงก็เป็นแฟนกับลูกของเสี่ยหนู
อ๋อ
อนุทินชาญวีรกุล เนาะถ้าจำไม่ผิดนะฮะถ้าจำผิดขออภัยนะฮะ
อ๋อ ค่ะแม่
แต่ลูกเสี่ยหนูหล่ออยู่นะคะ
อืม
น่าเกลียดนะคะอ่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งก่อนคุณผู้ชมช่วงนี้ต้องขอขอบคุณนะลิงคอดี้ครับ
วันนี้มาพร้อมกับโปรสุดคุ้มเลยค่ะ ถ้าวันนี้คุณรับไปเลย 2 กระปุก ลดสุดพิเศษจาก 5,000 บาทเหลือเพียง 3,000 บาทเท่านั้น สนใจโทรค่ะ 090-089-9994 ย้ำอีกรอบนะคะ 090-089-9994 ค่ะ
ช่วงหน้าคุณผู้ชมนะฮะคดีลาลาเบลนะฮะศาลชั้นต้นพิพากษาเรียบร้อยแล้วนะจำคุกน้องน้ำอุ่นจำได้ไหม
จำได้แม่
น้องน้ำอุ่นบอกว่าอุ้มน้องไม่รู้ว่าน้องตายแล้วนะฮะ
ค่ะ
จำคุกแล้ว8ปีนะส่วนที่เหลือก็5ปี4เดือนรายละเอียดเป็นยังไงต้องติดตามช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ค่ะ